วันนี้ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บวันนี้มีเมนูจะมาทำคือตำขนุนใส่ไก่ค่ะ ตำขนุนใส่ไก่ ก็มีเครื่องปรุงก็มี หอม ตะไคร้ข่า กระเทียมใบมะกรูดพริก แดงมาลงมือหั่นตะไคร้เลยค่ะมาลงมือเลยค่ะ เอามาหั่นเครื่องเลยค่ะตอนนี้เราก็หั่นตะไคร้ ทุกอย่างต้องหั่นค่ะทุกอย่างต้องหั่นตะไคร้หอมกระเทียมหั่นเสร็จแล้วเอาไปคั่ว เครื่องทุกอย่างหั่นเรียบร้อยแล้วก็มาลงผัดค่ะเครื่องทุกอย่างต้องผัดถ้าผัดแล้วมันจะหอมทำให้เครื่องหอมทำให้ ตำขนุนของเราจะหอมมากค่ะเครื่องคั่วเสร็จแล้วเราก็เอามาตำเลยค่ะลงมือตำเลยค่ะตำเครื่องให้ละเอียดเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าตำเครื่องละเอียดแล้วเรามาปรุงจะใส่อะไรบ้างคอยดูนะคะ พอเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาผัดไก่เราก็ผัดไก่เราสับไก่ให้ละเอียดแล้วเรามาผัดให้สุกแล้วค่อยเอามาตำรวมกับเครื่องนะคะ เครื่องเรียบร้อยก็ใส่ไก่เลยค่ะ ใส่ไก่เลยค่ะแล้วเราก็ตำให้เข้ากัน ไก่กับเครื่องผสมกันแล้วคลุกเข้ากันแล้วเราก็เลยใส่ขนุนค่ะ ตำทุกอย่างเข้าเรียบร้อยเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราเอามาลงผัดเลยค่ะมาดูการผัดเลยค่ะ เราจะผัดให้หอมผัดจะให้มันสุกและมันแดง แล้วเราก็ค่อยปรุงเครื่องค่ะ ปลาร้าค่ะ ผงนัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะมากินด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาเลยจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะตำขนุนใส่ไก่ ตำขนุนใส่ไก่นี่นะคะตำขนุนใส่ไก่ น่ากินไหมคะมากินด้วยกันเลยจ้ามาจ้า ข้าวร้อนๆนะจ้า ข้าวไรเบอรี่ แล้วก็มีผักกาดขาว ผักชีลาวแล้วก็มีผักชีไทยเอาละ มาเลยจ้าจวดๆกันเลยจ้า <laughs> ใดนะคะ ขออนุญาตใช้มืออีกแล้วค่ะ ข้าวร้อนๆ อร่อยมากค่ะ หอมเครื่อง เครื่องหอมมากเพราะว่าเครื่องเราต้องเอาไปคั่ว ให้มันหอมแล้วเราเอามาตำขนุนใส่ ไก่ คำใหญ่ๆ มาจ้าพี่น้อง เนื้อไม่เอาบางคน นั่นนะ ถ้ามีข้าวเหนียวเนาะ แซ่บหลาย คำใหญ่ๆ มาเลยพี่น้องมากินข้าวกับแม่แบบ ข้าวเช้า <laughs> ข้าวเช้าเขา บุญวงครึ่งนะข้าวเช้า 10 นาฬิกา เนี่ยเนาะ ไปอบเครื่องแบบมันเหมือนเองครัวรุยเองเธอเอิญรุยเองอยู่หมกบุรุยก็อยู่ตุผัดติดโอ้ก็อบ วันนี้แดดออกมาก15 องศา สวย ไม่หนาว ไม่หนาวเหมือนอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วหนาวมาก นี่สวยอากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดี ฝากบอกฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่เว็บด้วยเนอะเป็นกำลังใจให้แม่เว็บทำคลิปต่อไปนะคะ สู้ๆจะหมดทุนทำมาหากินแล้ว <laughs> งานก็ไม่ได้ทำ <laughs> แม่เว็บขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะที่ ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากคนที่ยังไม่ติดตามก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้แม่เว็บด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่เว็บด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสู้ๆกันค่ะ